แต่พอเขาออกตัวแล้วติดลมบนแล้วเนี่ยโอ้โหเหมือนพุ่งไปซะสุดชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์เลยก็ว่าได้นะครับความประทับใจมันไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะไอ้ช่วง1ชั่วโมงสุดท้ายที่เขาบู๊กันท้ายเรื่องเนี่ย Avenger เมืองไทยชัดๆเลยนะครับ Film Force Review ขุนพันธ์ภาค3นะครับบอกตรงๆนะฮะว่าแรกๆเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้เท่าไหร่เลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ผมเห็นว่ามันเป็นลายเซ็นที่สำคัญมากในวงการหนังไทยก็คือความสามารถการกำกับของคุณก้องเกียรติ โขมศิรินะครับพี่โขมเนี่ยก็จะมีสไตล์การกำกับที่ค่อนข้างชัดเจนในประเทศไทยของเรานะฮะแล้วก็ขุนพันธ์เนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วว่านี่คือไทยฮีโร่ที่ไม่ซ้ำกับที่ไหนในโลกนี้นะครับในภาคแรกเนี่ยเรายังรู้สึกว่าตัวหนังเนี่ยยังไม่ค่อยได้ตกผลึกเท่าไหร่แต่พอมาภาค2เนี่ยครับเขาได้แนวทางในการถ่ายทอดเรื่องราวที่ไม่ได้ยึดไปที่ตัวของขุนพันธรักษ์ราชเดชที่เป็นบุคคลจริงแต่เป็นการยืมเอาชื่อของขุนพันธรักษ์ราชเดชมาใช้ในการแต่งเป็นบทของภาพยนตร์ครับแม้แต่ตัวละครเสือต่างๆที่อยู่ในเรื่องนะครับก็มีการตกผลึกขึ้นมาใหม่ให้เป็นบทบาทของเสือในลักษณะที่ไม่ได้อิงจากตัวละครจริงเท่าไหร่นักอาจจะมีการหยิบชื่อมาบ้างหยิบตำแหน่งมาบ้างหยิบเรื่องของคาถาอาคมมาบ้างแต่พอหยิบมาแค่ส่วนนิดเดียวเนี่ยฮะเอามาตีแผ่ใส่ความเป็นแฟนตาซีเข้าไปใส่ความแอคชั่นสไตล์ไทยๆเข้าไปขุนพันธ์เลยนับเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์หนังไทยที่มีความเป็นแอคชั่นผสมแฟนตาซีสไตล์ไทยๆได้อย่างลงตัวเลยนะฮะก้าวเข้าสู่ภาคที่3ในขุนพันธ์ภาค3นี้นะครับยังเป็นการกำกับของก้องเกียรติ โขมศิริเช่นเดิมนะฮะกว่า10ปีในการเล่าเรื่องราวของขุนพันธ์นะครับเข้าสู่ภาคที่3นี้ได้นักแสดงคนเดิมมาครับคุณอนันดาเอเวอริงแฮมอินกับบทบาทมากขึ้นให้เราได้เห็นคาถาอาคมที่มีลูกเล่นมากขึ้น และที่สำคัญเลยครับขุนพันธ์เนี่ยเป็นหนังที่เล่นครบเลยนะฮะทั้งสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง4อย่างต้องห้ามของวงการภาพยนตร์ถ้าใครอยากจะเล่นพวกนี้ต้องมีฝีมือขั้นสูงมากๆขุนพันธ์จัดให้เต็มๆเลยนะฮะและที่น่าสนใจที่สุดสำหรับแฟรนไชส์ของขุนพันธ์ก็คือสไตล์หนังเหมือนคาวบอยครับเป็นหนังคาวบอยสไตล์ไทยที่เราไม่ได้เห็นมานานแล้วนะฮะสังเกตได้เลยในปัจจุบันนี้เนี่ยหนังไทยจะเห็นว่าเป็นหนังรักส่วนใหญ่หรือไม่ก็เป็นหนังผีมีอยู่2แบบเท่านั้นเองส่วนหนังแอคชั่นเนี่ยคนเราจะทำก็จะกลัวไว้ก่อนว่าเราจะทำสู้มาตรฐานของต่างชาติไม่ได้แต่ขุนพันธ์กล้าที่จะทำตรงนั้นครับถึงแม้ว่าจะมีร่องรอยความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆความ continue ความต่อเนื่องของตัวหนังเนี่ยอาจจะไม่เห็นเด่นชัดเท่าไหร่แต่การเล่าเรื่องของขุนพันธ์ภาค3นับว่า มีรอยต่อที่เนียนมากขึ้นนะฮะ จะสังเกตได้เลยว่าขุนพันธ์แต่ละภาคแต่ละภาคแต่ละภาคเนี่ยกว่าจะก้าวเข้าสู่ภาคที่ 3 ได้เนี่ยเส้นแบ่งที่ควรจะมีแค่ความดีกับความชั่วเนี่ยมันค่อยๆบางลงบางลงบางลงครับ ในภาคนี้เส้นแบ่งของความดีและความชั่ว บางจนแทบมองไม่เห็น การเดินข้ามไประหว่างความดีกับความชั่วของตัวละครที่อยู่ในเรื่องเนี่ย ข้ามเป็นว่าเล่นเลยครับ ตัวละครที่เราเห็นว่ามันเป็นคนดี มันอาจจะเป็นคนเลวก็ได้ ส่วนตัวละครที่เราเห็นว่ามันอาจจะเป็นคนเลว มันอาจจะเป็นคนดีก็ได้ นี่คือความรู้สึกของขุนพันธ์ภาคที่ 3 ถ่ายทอดให้เราได้เห็นตลอดทั้งเรื่องเลยนะฮะ มีการไล่ระดับความดุเดือดของฉากแอคชั่นที่มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วง 1 ชั่วโมงสุดท้ายนะโอ้โหผมรู้สึกเลยนะว่า เป็นการรวมทีมตัวตึงๆอ่ะ เหมือนเป็นการรวมทีม Avenger ของไทยนะฮะที่มีการใช้คาถาอาคม ที่ผมว่าชาติไหนก็คงไม่มีในโลกเหมือนกันนะฮะนับว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หลายๆคนน่าจะต้องชอบกับหนังไทยเรื่องนี้เลยครับขุนพันธ์ภาค 3 นะครับสำหรับขุนพันธ์ภาค 3 นะฮะผมให้คะแนนอยู่ที่ 7.2 คะแนนครับ เนื้อเรื่องของขุนพันธ์ภาคนี้เนี่ยนับว่ามีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจาก 2 ภาคก่อนนะครับแต่ว่าข้อเสียของลายเส้นสไตล์ก้องเกียรติ ขมศิริเนี่ยผมจะเห็นได้จากเรื่องของรอยต่อความ continue ของตัวหนังครับมันอาจจะดูเหลื่อมๆดูขัดขัดลูกหูลูกตาสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมชอบเสน่ห์อย่างหนึ่งของก้องเกียรติ ขมศิริคือเขาจะใส่ตัวละครประหลาดๆเข้ามาในเรื่องเสมอในเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันในภาคนี้ก็มีเหมือนกันนะครับในด้านของเนื้อเรื่องผมให้คะแนนอยู่ที่ 7 คะแนนครับด้านเทคนิคการผลิตนะครับผมยังรู้สึกว่าเทคนิคการผลิตในเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็น CG เนี่ยอาจจะดูแล้วค่อนข้างดูละครไปนิดนึงอาจจะดูแล้วไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เพราะว่าเราดูหนังฝรั่งมาเยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าพอผมได้ดูหนังของค่ายอื่นอย่างเนรมิตหนังฟิล์มหรือว่า CG ของหนังไทยในสมัยนี้เนี่ยมันมีหลายเรื่องนะครับที่ค่อนข้างทำออกมาได้เนียนทำออกมาได้ดีกว่านี้นะครับสำหรับด้านเทคนิคการผลิตผมให้คะแนนอยู่ที่ 6 คะแนนครับด้านการสวมบทบาทนะครับผมต้องยกให้เลยนะครับว่านักแสดงที่อยู่ในเรื่องนี้เนี่ยแต่ละคนที่หยิบมาเป็นตัวแสดงหลักๆเนี่ยเขาเข้าถึงบทบาทนี้ได้อย่างดีเลยนะฮะอนันดา เอเวอริงแฮมนับถือจริงๆกับผลงานการแสดงของเขาในเรื่องนี้อินเข้าถึงบทบาทของขุนพันธ์แล้วผมรู้สึกเลยว่าทุกฉากทุกตอนทุกช่วงเวลาที่ขุนพันธ์ก้าวออกมาสู่สายตาของเราเนี่ยเป็นฮีโร่ไทยที่ดูแล้วเท่มากๆอยากจะทำตามอยากจะไว้หนวดแบบนี้มากเลยนะฮะส่วนตัวของมาริโอ เมาเรอร์นะฮะเป็นเสือมเหสวนที่ ดูหล่อดูเนี้ยบดูดีจังเลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบมาริโอ เมาเร่อเรื่องนี้อยู่แล้วน่าจะหลงรักผลงานการแสดงของเขาในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับโตโน่ภาคินครับในเรื่องนี้ใช้วิธี Method Actor ต้องบอกว่าบางครั้งบางช่วงบางเวลานะครับผมรู้สึกกลัวกับเขาเหมือนกันยิ่งเขา Method Actor เนี่ยผมแทบจะนับจังหวะการกระพริบตาของโตโน่ได้เลยนะฮะส่วนตัวของเอ็มภูมิพัฒน์นะครับในเรื่องนี้ถึงแม้จะมาประกบกับนักแสดงรุ่นใหญ่ทั้ง3คนก็ตามแต่ว่าเอ็มภูมิพัฒน์เนี่ยเทียบรัศมีของทั้ง3คนได้อย่างไร้รอยต่อกันเลยทีเดียวนะฮะในเรื่องของการสวมบทบาทผมให้คะแนนอยู่ที่8คะแนนครับด้านความประทับใจนะฮะการเล่าเรื่องของขุนพันธ์ภาค3เนี่ยแรกๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะออกตัวช้าไปหน่อยนึงแต่พอเขาออกตัวแล้วติดลมบนแล้วเนี่ยโอ้โหเหมือนพุ่งไปซะสุดชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์เลยก็ว่าได้นะครับความประทับใจมันไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะไอ้ช่วง1ชั่วโมงสุดท้ายที่เขาบู๊กันท้ายเรื่องเนี่ย Avenger เมืองไทยชัดๆเลยนะครับในด้านความประทับใจผมให้คะแนนอยู่ที่8คะแนนครับด้านความสนุกครับผมไม่เห็นหนังไทยเรื่องไหนที่ทำการดวลเรื่องของคาถาอาคมคุณไสยไสยเวทเวทมนต์ในประเทศไทยนะครับที่ทำออกมาได้สนุกเท่านี้เลยนะฮะแม้แต่จอมขมังเวทที่ว่าดูแล้วสนุกดูแล้วตื่นเต้นดูแล้วเร้าใจในเรื่องนี้ทำได้เหนือกว่านั้นหลายขุมเลยนะฮะแต่ละตัวละครมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีคาถาเฉพาะตัวแต่ขุนพันธ์เนี่ยนับเป็นหนึ่งคนนะฮะที่เป็นมือปราบจอมขมังเวทมีคาถาอาคมทุกแขนงนะฮะไม่ว่าจะเป็นของดีติดตัวอาวุธดีหรือว่าจะเป็นวิชาที่สักอยู่บนร่างกายรอยสักต่างๆเนี่ยขุนพันธ์มีครบเอาไว้ปราบโจรทั่วทุกภาคได้แน่นอนนะฮะถึงแม้ตัวละครอื่นจะมีบ้างก็ตามนะครับแต่ผมก็ยังรู้สึกนะครับว่าถ้ามาสู้กันเดี่ยวๆเนี่ยคงไม่มีใครสามารถต่อสู้กับขุนพันธ์ได้อย่างแน่นอนนะครับในด้านของความสนุกผมให้คะแนนอยู่ที่7คะแนนครับรวมๆแล้วขุนพันธ์ภาค3นี้นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ 7.2 คะแนนครับ สำหรับขุนพันธ์ภาค 3 นี้นะครับถ้าให้เปรียบเทียบเป็นอาหารสักหนึ่งชนิดแล้วก็นี่คืออาหารไทยแท้ๆนะครับแต่ว่าใช้วัตถุดิบของชาวตะวันตกที่มีกลิ่นอายของความเป็นคาวบอยร่วมอยู่ด้วยนะฮะทำให้ตัวหนังหรือว่าอาหารจานนี้เนี่ยดูมีความน่าสนใจขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยถ้าใครชอบหนังแอคชั่นไทยที่มีความเป็นหนังฮีโร่สไตล์ไทยๆแบบนี้แต่มีการเล่าเรื่องเหมือนหนังคาวบอยตะวันตกนะฮะผมว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับที่สำคัญเลยก็คือการหยิบเอาคาถาอาคมคุณไสยไสยศาสตร์ไสยเวทเวทมนต์ของไทยๆเนี่ยมาใช้ ได้อย่างมีประโยชน์และก็มีมุมมองที่น่าสนใจสำหรับการใช้งานด้วยนะฮะในเรื่องนี้เราไม่ได้เห็นขุนพันธ์ว่าเป็นตัวละครเป็นคนที่เก่งฟันแทงไม่เข้านะมีการยิงเข้าด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับช่วงท้ายๆเนี่ยมีเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆของขุนพันธ์ที่ดูมาตั้งแต่ภาคแรกด้วยนะครับยังไงก็สามารถติดตามได้แล้วทุกโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณเลยนะกับขุนพันธ์ 3
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel